สวัสดีค่ะนักเรียนเรากลับมาพบกันในรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ ในบทนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของเพลงหญิงไทยใจงามนะคะ นักเรียนเรียนไปแล้ว2เพลงด้วยกันคือเพลงงามแสงเดือนแล้วก็เพลงชาวไทยนะคะ ส่วนบทเพลงที่3นี้นะคะคือเป็นเพลงหญิงไทยใจงามค่ะ ซึ่งครูมีคะแนนให้ทั้งหมด15คะแนนด้วยกันนะคะ นี้ก่อนอื่นเรามาดูตัวอย่างการแสดงก่อนนะคะว่า เพลงหญิงไทยใจงามนั้นนะคะจะต้องรำอย่างไรนะคะ นักเรียนสามารถดูตามวิดีโอได้เลยนะคะ ซึ่งวิดีโอนี้นะคะเป็นตัวอย่างการแสดง จากกรมศิลปากรนะคะ เป็นผู้ที่ถ่ายทอดท่ารำให้นักเรียนได้ชมในขณะนี้นะคะ ลองมาฟังเพลงดูนะคะ แล้วก็ดูรูปแบบของการแสดงนะคะว่า รำวงมาตรฐานเพลงหญิงไทยใจงามรำอย่างไรนะคะ
เดือนพรา
เมื่อรำเข้าคู่แล้วนะคะ
วดาวแวววาวระยับ
จะมีลักษณะอย่างนี้ค่ะ
แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจหญิงไทยส่งสีชาติรูปงามที่ลาใจกล้าขาดเรื่องนาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงามขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามที่ลาใจกล้าการเรื่องนาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอตัวอย่างการแสดงรำวงมาตรฐานเพลงหญิงไทยใจงามนะคะ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า เพลงนี้นะคะจะมีความยากนะในเรื่องของท่ารำนะคะที่มีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นเพลงงามแสงเดือนและเพลงชาวไทยเนี่ยเราจะมีท่ารำนะคะในแต่ละเพลงเนี่ยจะมีเพียงแค่1ท่าเท่านั้นใช่ไหมคะแต่เพลงนี้นะคะจะมีทั้งหมดด้วยกัน2ท่าด้วยกันนะคะ ก็จะมีท่าอะไรบ้างนะคะ เราไปดูกัน นะคะ เพลงหญิงไทยใจงามนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด2ท่านะคะแต่เดี๋ยวอันนี้คือให้นักเรียนดูเนื้อเพลงก่อนนะคะว่า เนื้อเพลงของเพลงหญิงไทยใจงามนะคะจะ มีลักษณะอย่างไรนะคะแล้วก็มีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะเราลองฟังเพลงอีกครั้งนะคะ
เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงนาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ก้องปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงนาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ก้องปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับบทเพลงนะคะหวังว่านักเรียนน่าจะร้องเพลงนี้ได้เนาะแต่ก่อน วันที่เรามาเจอกันนะคะในคาบโฮม ในคาบเรียนนะคะก็คือ ครูจะสอนร้องเพลงให้อยู่แล้วนะคะทีนี้เรามาดูท่ารำนะคะลักษณะของท่ารำนะคะอย่าง แค่ส่วนมือก่อนนะคะในส่วนของที่เป็นส่วนมือมีอยู่2ท่านะก็คือท่า เดี๋ยวนะ นักเรียนดูท่ารำนะคะ
แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น
มีท่าพรมสี่หน้าและท่ายุงฟ้อนหางนะคะมีอยู่แค่2ท่า
คุณความดีที่เห็นเส มให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิราชใจ ประกาศเรื่องนาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วฟ้าหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวราวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงลาโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิราชใจประกาศเรื่องนาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วฟ้าหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
นะคะนี่คือเป็นท่ารำนะคะในรูปแบบฉบับเต็มนะคะทั้งส่วนรำพร้อมกันทั้งหมดใช้ทุกส่วนของร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นมือและเท้านะคะแต่ทีนี้เดี๋ยวครูให้นักเรียนลองทำในส่วนของที่เป็นส่วนมือก่อนนะครูจะให้นักเรียนลองดูวิดีโอนะคะส่วนที่เป็น ส่วนเดี๋ยวนะ ส่วนที่เป็น ท่ารำนะคะส่วนที่เป็นส่วนมือนะคะนักเรียนลองดูรายละเอียดของท่านะคะมีอยู่ด้วยกัน2ท่าคือท่าพรหมสีหน้าคือท่านี้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าท่าพรหมสีหน้านะคะท่าตามความหมายแล้วนะคะเป็นภาษานาฏศิลป์นะคะจะหมายถึงความยิ่งใหญ่นะพรหมสีหน้านะคะหมายถึงความยิ่งใหญ่ความอลังการนะคะ ความ อะไรมีความเป็นสูงศักดิ์อะไรพวกนี้นะคะนี่คือความหมายของท่านะคะส่วนอีกท่าหนึ่งคือท่ายุงฟ้อนหางนะ ยุงฟ้อนหางนี้เป็นการเรียนแบบภาษานะคะภาษาท่ามาจากนกยูงนะคะนกยูงที่กำลังลำแพนหรือกำลังแผ่หางนกยูงอยู่นะคะก็นาฏศิลป์ไทยเราก็มีการประดิษฐ์ท่านะคะ สรุปก็คือเพลงนี้จะมีด้วยกันอยู่2ท่าด้วยกันคือท่าพรหมสีหน้านะคะแล้วก็ยุงฟ้อนหางลองดูใหม่อีกครั้งนะคะ พรมสีหน้า นะคะแล้วค่อยๆส่งมือไปด้านหลังแทงมือเข้าหากันนักเรียนจะสังเกตว่าปลายนิ้วเห็นไหมคะปลายนิ้วเขาจะพลิกเข้าหากัน นะคะเดี๋ยวนักเรียนลองปฏิบัติดูนะคะลองดูใหม่นะ ท่าพรมสีหน้านะขึ้นมาปุ๊บจีบคว่ำก่อนนะคะยกมือขึ้นมาจีบคว่ำนะข้างลำตัวนะคะ ยกมือขึ้นมาจีบคว่ำข้างลำตัวแล้วก็สอดขึ้นนะกลายเป็นท่าบัวบานหรือพรมสีหน้าและแทงมือกลับไปด้านหลังแบบนี้แขนตึงนะคะลากแขนขึ้นมาใหม่อีกครั้งทำซ้ำท่าเดิมนะคะเป็นพรมสีหน้าและยุงฟ้อนหาง แบบนี้นะคะ ทีนี้ จบไปแล้วสำหรับตัวอย่างนะในการแสดงท่าของเพลงหญิงไทยใจงามนะคะมีด้วยกัน2ท่าไม่ยากนะคะนักเรียนในส่วนที่เป็นของส่วนมือนะคะนี้ การบ้าน กิจกรรมเดี่ยวนะคะสำหรับกิจกรรมเดี่ยวให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอตัวเองนะคะซึ่งจะแตกต่างจากงามแสงเดือนและชาวไทยที่ครูให้นักเรียนเพียงแค่ถ่ายภาพนิ่งใช่ไหมคะแต่เพลงนี้มันมี2ท่าซึ่งเป็น2ท่าที่จะต้องมีท่าเชื่อมนะคะต่อกันนะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะดูวิดีโอนี้เป็นตัวอย่างนะคะแล้วอัดวิดีโอตัวเองนะคะกำลังทำท่าหน้า ทำท่า นะทำท่าพรมสีหน้าและยุงฟ้อนหางนะคะส่งผ่านทางคลาสรูมเช่นเดิมนะคะลองดูใหม่นะคะ ท่านี้นะคะทำท่าเชื่อมขึ้นมาจีบคว่ำขึ้นสอดสูงเป็นวิดีโอแบบนี้นะคะ แทงมือส่งข้างหลัง แบบนี้ทำซ้ำกัน2ครั้ง ลากแขนขึ้นมาใหม่จีบ แบบนี้ นะเป็นท่าเชื่อมแบบนี้นะคะอาจเป็นวิดีโอส่งให้ครูนะคะส่งให้ครูนะคะแล้วก็ส่วนเรื่องของ การรำนะคะในรูปแบบเต็มเนี่ยนะคะเราจะมาเจอกันนะคะในชั้นเรียนนะคะแล้วก็ครูจะทำการสอนแบบว่า ตั้งแต่หัวจรดเท้านะจังหวะการย่ำเท้าให้ด้วยนะแต่การบ้านชิ้นแรกเลยนะนักเรียนต้องส่งก่อนนะก็คืออัดวิดีโอตัวเองนะคะ ดำตามตัวอย่างที่ครูส่งให้นักเรียนดูนะคะแล้วก็เจอกันในชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้จบแล้วสำหรับการเรียนนะคะในหัวข้อเรื่องนะคะเพลงหญิงไทยใจงามนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในชั่วโมงนะคะ